สวัสดีครับผม Mr.LikeStock นะครับ ในคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมารีวิวงบหุ้นนะครับปี 2024 ไตรมาส 4 สำหรับหุ้น GLOBAL นั่นเองนะซึ่งงบก็เพิ่งออกมานะครับสำหรับวันนี้ ราคาก็ลงไปเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ด้วยที่ กำลังซื้อผู้บริโภคเนี่ยไม่ค่อยดีมากนักนะครับ same store sales growth ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูไส้ในกันว่าเป็นไงบ้างนะครับ สำหรับทุกท่านที่สนใจการเรียนอ่านการเงินนะผมก็มี คอร์สฟรีให้นะครับ ก็แอดไลน์มาที่ @mrstock นะครับแล้วก็พิมพ์ว่าอ่านงบนะฮะสแกน QR code นี้ก็ได้นะ เนื้อหา 20 กว่าชั่วโมงนะฮะนั่งเรียนให้เต็มที่ก่อนได้เลยนะครับ อันนี้สามารถเรียนได้ฟรีเลยนะครับ แล้วของแจกต่างๆเพิ่มเติมได้ คราวนี้มาดูผลประกอบการนะครับสำหรับปี 67 นะครับ ก็ทำกำไรมาที่ 2,377 ล้านนะ ในขณะที่ปีที่แล้ว 2,566 นะทำกำไรได้ที่ 2,671 ล้านนะครับ EPS ของปีนี้ 0.457 นะครับ ทุกท่านช่วยผมจำหน่อยนะ เดี๋ยวคราวนี้เราก็จะไปใช้เกี่ยวกับ valuation ในช่วงท้ายๆด้วยนะครับว่าราคาควรประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ดูกับบทวิเคราะห์นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราค่อยๆไล่มาดูไส้ในแล้วกันนะฮะ อันนี้อัตราของตัวกำไร รายไตรมาสนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็คล้ายๆกับหลายๆหุ้นที่เรารีวิวมานะ ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นกำลังซื้อภายในประเทศเนี่ยมัน drop ลงมาเรื่อยๆนะ มันก็ค่อยๆสไลด์สไลด์ลงจากปีก่อนๆ นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เห็นได้ชัดว่ากำลังซื้อภายในประเทศเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ดี เท่าที่ผมรีวิวมา 3 ตัว ตัวนี้ตัวที่ 3 นะ ก็ยังลุ่มดอนอยู่นะฮะ ให้ดูกำไรสุทธินะครับ รายไตรมาสแบบยาวต่อเนื่องนะครับ ก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ซึ่งไตรมาส 4 ปีนี้ก็ drop กว่าไตรมาส 4 ปีที่แล้วด้วยนะครับ มาดูราคาหุ้นนะ ราคาหุ้นนี่แบบโอ้โหถูกทิ้งมาก่อนที่งบจะออกเลยนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามีอภินิหารอะไรที่สามารถพอเห็นข้อมูลก่อนนะ แต่ก็ทิ้งมาค่อนข้างยาวนานเนาะนะครับ GLOBAL เนี่ยในอดีตเนี่ยก็ PE ถือว่าค่อนข้างสูงนะ คือตอนนี้เนี่ยสำหรับตลาดหุ้นไทยเนี่ย หุ้นตัวไหนที่แบบเคยได้ PE แบบพรีเมียมพรีเมียมเนี่ยก็กลับมาสู่ PE แบบ ปกติแทบทั้งนั้นนะครับ อย่าง Home Pro เนี่ย PE ประมาณ 30 กว่า GLOBAL ก็เช่นเดียวกันนะโห PE แพงมากนะ 30 กว่านะครับ ตอนนี้ก็กลับมาสู่ภาวะปกติที่ PE 10 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ก็ด้วยเรื่องของกำไรที่มันลดลงด้วยเนาะนะครับ คราวนี้มาดูคำอธิบายนะ ซึ่งในเว็บไซต์เขาก็จะมีให้นะเขาบอกว่ากำไรสุทธิเนี่ยเอาเฉพาะกิจการเนี่ยลดลงประมาณ 16.43% นะครับเขาก็บอกว่าเนื่องด้วยการยอดขายเนี่ย ตามภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวนะครับ ก็ภาวะหนี้ครัวเรือนที่อยู่ในระดับสูง ความเชื่อมั่นและกำลังซื้อของประชาชนลดลงนะครับ บริษัทเนี่ยเขาก็บอกว่าแม้บริษัทจะใช้กลยุทธ์ส่งเสริมการขายที่หลากหลาย เพื่อกระตุ้นการขายสินค้าอย่างสม่ำเสมอ ก็เขียนมาประมาณนี้ก็แปลว่าบริษัทเนี่ยก็พยายามแล้วนะไม่ได้แบบเศรษฐกิจไม่ดีก็ทุกคนก็คงทราบนะเขาก็คงพยายามแบบที่กระตุ้นการตลาด แต่ก็ด้วยภาวะเศรษฐกิจที่มันค่อนข้างแบบ ซบเซาจริงๆนะก็เลยทำให้ยอดเนี่ยไอ้ที่เขากระตุ้นไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ส่งผลเท่าไหร่นะครับ โอเค แต่คราวนี้เนี่ยเขาก็ยังมีแนวโน้มในการที่ขยายสาขาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับถึงแม้เศรษฐกิจจะเป็นยังไงก็ตาม เขาก็ยังมีแนวโน้มที่จะขยายสาขา รอไว้เกิดว่าในเศรษฐกิจกลับมาดีเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะมีสาขาเนี่ยที่เป็นแขนขาในการทำมาธุรกิจนะครับ เขาบอกว่าในปีนี้เนี่ยขยายสาขาในประเทศเพิ่มอีก 7 แห่งนะครับก็ตามนี้นะครับแล้วก็ที่ต่างประเทศนะครับก็เพิ่มอีก1แห่งที่จังหวัดพระตะบองประเทศกัมพูชาจริงๆเขามี connection เนี่ยที่อยู่ในหลายประเทศนะ ทั้งไม่ว่าจะเป็นทั้งลาวเอยก็ตามอินโดนีเซียเองก็ตามและที่เขามีข่าวจะไปทำที่ฟิลิปปินส์แต่ตอนนี้เขายกเลิกแล้วนะเพิ่งประกาศ ยกเลิกมาพร้อมกับวันประกาศงบเลยนะครับ ก็หลักๆเนี่ยสาขาเขาอยู่ต่างจังหวัดนะแต่ก็จะมีตัวThe Night Center ติวานนท์เนี่ยซึ่งมันใกล้ๆกรุงเทพนะซึ่งเป็นสาขาที่ทุกท่านอาจจะพอไปเยี่ยมได้ถ้าเกิดว่าไปต่างจังหวัดเนี่ยจะเจอ GLOBAL นะในกรุงเทพจะไม่ค่อยเห็นอยู่แล้วนะครับ ก็รวมๆแล้วเขาก็จะมี90สาขานะในกัมพูชามีประมาณ2สาขานะครับหลังจากนี้เนี่ยเขาก็พยายามมีการปรับปรุงสาขาใหม่นะครับก็คือปรับปรุงสาขาเก่าเนี่ยให้มันภาพลักษณ์ดูดีขึ้นนะฮะปีนี้ก็มีการปรับปรุงไป9สาขา ในบรรดาทั้งหมดสาขาที่เขามีเนี่ยเขาก็ปรับปรุงไปแล้วประมาณ38สาขานะครับส่วนสาขาใหม่ก็ format ใหม่อยู่แล้วล่ะนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอ่านตรงนี้เราก็จะพอได้ไอเดียแล้วว่าในเมื่อมีการเปิดสาขาใหม่นะครับมีการปรับปรุงสาขาใหม่เนี่ยดังนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายหรือ SG&A เนี่ยมันพุ่งแน่นอนนะครับ ในขณะที่ยอดขายนะครับยอดขายเนี่ยเวลาเราดูพวกห้างค้าปลีกต่างๆพวกนี้หรือมีสาขาตรงนี้มันก็จะมี2ส่วนหลักๆที่ทำให้ยอดขายมันโตขึ้นได้นะอันที่1ก็คือเปิดสาขาเนี่ยยอดภาพรวมมันโตอยู่แล้ว อันที่2เนี่ยที่เขาจะเน้นกันหลักๆเลยเขาเรียกว่า same store sales growth SSSG นะครับซึ่งในคำอธิบายเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เขียนบอกนะผมแนะนำว่า same store sales growth เนี่ยเพื่อความง่ายเนี่ยลองหาบทวิเคราะห์อ่านดีกว่านะครับซึ่งบทวิเคราะห์เนี่ยทุกท่านก็สามารถหาอ่านได้ฟรีนะตามเว็บไซต์เทรดนะครับเขาก็จะมี same store sales growth มาให้ซึ่งนักวิเคราะห์คำนวณให้อันนี้ก็จะเข้าใจง่ายนะครับ ประเด็นหลักของเราในการดูเนี่ยไม่ใช่แค่ยอดขายโตเท่านั้นนะครับ same store sales growth เนี่ยมันต้องโตด้วยอย่างสมมติ global เนี่ยเราเห็นแล้วว่ามันขยายสาขาเพิ่มเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยรายได้มันก็ควรจะพอโอเคขึ้น แต่ ไอ้ same store sales growth เนี่ยมันควรต้องดีด้วยหมายความว่าสาขาเดิมเนี่ยเคยขายเท่าไหร่สมมติสาขา1สาขาเนี่ยขายได้ 100,000 บาทต่อวัน มันก็ควรจะเป็น 120,000 ต่อวันในอนาคตดังนั้นมันก็เรียกว่า same store sales growth เนี่ยที่มันโตขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยคือไอ้บรรดา same store sales growth เนี่ยที่มันยังไม่โตหรือมันยังหดตัวอยู่เนี่ยมันก็กดดันนะครับก็คือมองว่าหุ้นตัวเนี้ยมันก็ยังกำไรเนี่ยมันก็ยังไม่อยู่ในเฟสที่มันเติบโตนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับอันนี้ผมก็ตารางมาให้นะใน MD&A เขามีให้นะครับ เราจะสังเกตว่ารายได้เนี่ยประมาณ 32,000 ล้านแทบจะใกล้เคียงกันกับปีที่แล้วนะลดลงมานิดเดียวเองเท่านั้นเองนะก็ถือว่าแทบไม่มีนัยยะก็แปลว่ารายได้เนี่ยมันทรงๆที่เขาอ่านมาตอนแรกทุกท่านจะคิดว่าเศรษฐกิจไม่ดีอะไรไม่ดีกำไรมัน drop แต่รายได้ไม่ drop ไอ้ที่รายได้ไม่ drop ก็เนื่องจากว่าเขามีการเปิดสาขาใหม่นะครับเมื่อกี้บอกเปิดสาขาใหม่แต่ลองคิดในใจก็คือว่าจากปีที่แล้วอ่ะสาขามันมีเท่าเดิมแต่ปี67อ่ะสาขามันมีเพิ่มขึ้นแต่ยอดขายมันเท่าเดิมทุกท่านก็คงพอจะเดาได้ว่ายอดขายต่อสาขามันก็ไม่ได้โตขึ้นแถมลดลงด้วยซ้ำถูกไหมนะครับ กำไรขั้นต้นก็ถือว่ายังพอโอเคนะครับทำได้โตกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูอัตรากำไรขั้นต้นกันนะครับ คราวนี้สิ่งที่หนักหน่วงหน่อยนะฮะก็คือต้นทุนในการจัดจำหน่ายค่าใช้จ่ายในการบริหารนะครับบรรทัดนี้แล้วกันเนาะนะครับซึ่งมันโตขึ้น 10% นะครับ ยอดขายคุณทรงๆอ่ะกำไรขั้นต้นพอโอเค แต่ต้นทุนต่างๆเนี่ยมันเพิ่มขึ้นซึ่งพอเราอ่าน story มาสักครู่แล้วก็พอเดาได้ละมันมีการขยายสาขาปรับปรุงสาขานะครับมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ที่เพิ่มขึ้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็เลยทำให้ค่าใช้จ่ายตรงนี้โตขึ้นค่าเสื่อมราคาก็เพิ่มขึ้นด้วยซึ่งค่าเสื่อมราคาก็เป็นค่าใช้จ่ายอยู่ในนั้นนะครับ ก็เลยทำให้ภาพรวมเนี่ยกำไรของเขา drop ลงไป 11% นะครับ ยอดขายต่อสาขาไม่โตนะครับค่าใช้จ่ายสูงขึ้นนะครับมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้หุ้นเนี่ย slide down ลงมาเรื่อยๆนะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยที่โอ้ PE แพงมากนะผมจำได้เลยว่าโอ้โหหุ้นนี้แบบ PE ประมาณ30กว่านะครับตอนนี้ก็กลับมาสู่โลกความเป็นจริง ทุกท่านต้องระวังนะหุ้นที่มันแพงๆในปัจจุบันเนี่ยหลายๆหุ้นเนี่ยมันก็จะเริ่มกลับสู่ความเป็นจริงแล้วอะไรที่เคยให้พรีเมียมในอดีตนะครับพอตลาดมันไม่ได้ดีแล้วก็ กำไรของบริษัทเนี่ยไม่ได้โตแบบตามที่คาดหวังนะครับ เราเคยคาดหวังมาในอดีตอ่ะโอเคผ่านมา 2-3 ปีกำไรไม่โตอย่างที่คาดหวังเนี่ยทุกอย่างก็กลับมาสู่ภาวะปกตินะดังนั้นเนี่ยตอนนี้หุ้นที่แพงๆก็เป็นเป้าหมายในการที่ราคาจะลดลงถ้าเกิดประกาศงบ Q4 ไม่ดีเนี่ยราคาหลายตัวเนี่ยโอ้โหร่วงลงมาเลยนะฮะต้องระวังนิดนึง อันนี้ผมมาจากสไลด์ of day ไตรมาส3นะเดี๋ยวไตรมาส4เราก็ต้องติดตามได้นะครับเขาก็บอกว่าปี24นะครับเขาก็จะมีประมาณ90สาขานะครับแล้วก็พอปีปัจจุบันปี25นะครับเขาก็ตั้งเป้าไว้ประมาณ101สาขาเราต้องมาติดตามดูว่าเป็นไปได้ไหมมีทั้งสาขาในไทยและต่างประเทศนะครับ ถ้าด้วยสังเกตเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตามต่างจังหวัดนะครับหัวเมืองต่างๆนะภาคอีสานนี่มีแทบจะครบทุกจังหวัดเลยนะ คราวนี้มาดูตัว Gross Profit Margin นะครับก็เขาจะอยู่แถวประมาณสัก 25-26% แถวนี้นะครับ ส่วนตัวก็พยายามเชียร์ให้ตัวนี้มาดีขึ้นก็คือวิธีการดันตัว Gross Profit Margin เนี่ยก็มาจาก House Brands นะครับแต่มันไม่สามารถดันง่ายเหมือนตอน Home Pro นะอย่าง Home Pro เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าตกแต่งบ้าน อันนี้มันก็จะพอแบบมี House Brand มาแซมได้เยอะหน่อยแต่อย่าง Global เนี่ยมันเป็นวัสดุก่อสร้างต่างๆด้วยนะดังนั้นวัสดุก่อสร้างเนี่ยมันก็จะมีแบบพวกหินพวกขอโทษทำไมพวกปูนพวกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมีแบรนด์ของเขาอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ไม่สามารถที่ทำ House Brand ได้ดังนั้น ไอตัว contribute ฝั่งรายได้ของเขาเนี่ยมันไม่เหมือนกับ Home Pro ที่มันจะสามารถดัน House Brand ได้เยอะขนาดนั้นดังนั้นเนี่ยผมก็มองว่า ไอตัว House Brand เนี่ยเขาประมาณ 25% เนี่ยก็ถือว่าก็พอโอเคระดับหนึ่ง น่าจะดันได้เต็มที่ผมว่าก็ไม่เกิน 30% นะถ้าจะเก่งไปกว่านี้ก็ผมว่ามันก็ถ้ามันจะทำได้มันคงทำได้ไปนานกว่านี้แล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 25-26 แค่นี้นะครับก็ด้วยธรรมชาติของธุรกิจเขานะครับ การมี House Brand เนี่ยมันทำให้ตัว Margin มันดีนะครับเพราะว่าคุณวิธีการทำตลาด House Brand ไม่มีอะไรมากคุณวางของ แบรนด์ต้นฉบับแล้วคุณวางของของแบรนด์ตัวเองข้างๆนะครับอย่างของ Home Pro เนี่ยถ้าเกิดไปดู Opp Day ของเขาเนี่ยเขาจะมี House Brand หลากหลายมากนะจนเรารู้สึกเอ๊ะตัวนี้มันเป็นแบรนด์ใครวะเนี่ยนะครับแต่มันก็โอเคคุณภาพใช้ได้ก็คนก็ซื้อ House Brand ไปนะครับ คราวนี้สิ่งประเด็นสำคัญนะที่อยากทุกท่านฝากติดตามก็คือ SG&A นะครับด้วยที่เขา ต้องมีการขยายสาขาเพิ่มอย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้นเนี่ย ก็พอขยายสาขาแล้วยอดขายมันยังไม่มาเนี่ยมันก็เลยกดดันที่ทำให้ SG&A เนี่ยมันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้นนะครับ จากเมื่อก่อนเนี่ยมันแถวประมาณสัก 14% 12 13 14% ตอนนี้มันกระโดดมาประมาณ 20 10 ปลายๆ 20% แล้วนะครับก็ไม่แปลกใจที่ทำไมกำไรมันถึงลดลงนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามองเกมยาวหน่อยก็คือว่าการที่เขาขยายสาขาเนี่ยก็คือเตรียมที่จะโตในอนาคตแต่เราก็ต้องรอลุ้นว่าเศรษฐกิจประเทศเราแล้วก็การโตในอนาคตเนี่ยมันจะกลับมาปีไหนนะเราก็รอมาหลายปีแล้วตั้งแต่ปีหลังโควิดนะครับ ก็ปีโควิดปี 2020 ใช่ไหม ใช่ปีนี้ 2025 ผ่านมา4 5 3 4 5 ปีแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้มีแววที่จะแบบประเทศไทยจะกลับมาฟื้นแข็งแรงแข็งแกร่ง เศรษฐกิจจะแบบเติบโตรุนแรงไม่ต้องรุนแรงหรอกสิให้มันเติบโตแบบพอมีน้ำมีเนื้อหน่อยเนี่ยมันก็ยังยากอยู่นะครับ ก็รอลุ้นถัดไปนะครับอันนี้ก็เหมือนประมาณแบบเตรียมความพร้อมไว้ก่อนแต่ผมไม่แน่ใจว่าการเตรียมความพร้อมเขาเนี่ยจะอีกกี่ปีกว่าจะได้ดอกได้ผลนะ โอเคมาดูข่าวเพิ่มเติมที่เขาประกาศวันนี้อ๋อขอโทษ วันที่เขาประกาศงบนะครับเขาบอกว่าเขายกเลิกการร่วมทุนกับบริษัท Costco Capital Incorporation ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับเขาก็มีแนวโน้มที่จะทำการร่วมทุนนะครับแล้วก็ไปเปิดที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับตอนนี้เขาก็ยกเลิกแล้วนะครับเขาบอกว่า เนื่องจากว่าสถานการณ์ในประเทศไทยที่ชะลอตัวก็ทำให้เปลี่ยนเป้าหมายและกลยุทธ์ก็จะมาโฟกัสที่ประเทศไทยก่อนนะซึ่งเป็น ประเทศหลักที่เขาต้องทำธุรกิจอยู่แล้วนะดังนั้นเนี่ยประเทศเราเนี่ยครับขนาดเขาอัดโปรโมชั่นอะไรต่างๆนะก็ยังทำให้ยอดขาย SG&A โทษ Same Store Sales Growth เนี่ยเขายังไม่ได้โตขึ้นเลยนะครับ มาดูตัวงบการเงินนิดนึงนะครับ ก็รายได้เนี่ยก็ถือว่าก็ ค่อยๆโอเคขึ้นนะครับสำหรับไอตัวด้านขวาของปีล่าสุดเนี่ยเนื่องจากว่างบเพิ่งออกนะเขายังไม่ได้ใส่เข้าไปนะครับก็ มันก็พอๆปีแล้วแหละประมาณ 33,000 นะฮะแต่กำไรเนี่ยก็ ลดลงนะครับ EPS ของปีนี้ 0.457 นะผมจำได้ละคลิปก่อนจำไม่ได้นะต้องไปนั่งเปิดหานะครับ จะสังเกตว่าไอ้ EPS เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ดีไปกว่าปี 66 นะครับปี 66 เนี่ยทำ EPS ประมาณ 0.53 ปีก่อนหน้านั้น 0.7 นะครับเราจะได้พอจำได้คร่าวๆ สิ่งที่น่ากังวลนิดหนึ่งเลยก็คือว่าอัตรากำไรที่เนี่ยมัน drop ลงเรื่อยๆไอ้นี่ปีโควิดไม่ต้องไปนับนะมันมีปิดบ้านปิดเมืองปิดห้างเนี่ยมันไม่ดีอยู่แล้วล่ะนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยไอ้ตัวอัตรากำไรที่มันค่อยๆ drop ลงนะดังนั้นเนี่ยเราต้องพยายามเชียร์ตรงนี้ให้มันค่อยๆดีขึ้น ก็ดูตั้งแต่การขยายสาขาจริงๆอ่ะเขาขยายสาขาเรื่อยๆอยู่แล้วก็ต้องภาวนาว่าให้ same store sales growth เนี่ยเป็นบวกเมื่อไหร่นะ same store sales growth เป็นบวกเมื่อไหร่เนี่ยราคาหุ้นนี่ก็น่าจะฟื้นตัวขึ้นได้อย่างเป็นน้ำเป็นเนื้อเลยนะฮะ อันนี้ก็มาดู รายละเอียดของสถิติงบการเงินต่อนะฮะเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย PE ประมาณ30กว่านะครับ การที่สมัยก่อนให้ PE 30 กว่าเนี่ยก็คือบริษัทเขาก็ค้าปลีกกระแสเงินสดดีนะครับแล้วก็มีความหวังว่าจะเติบโตได้แต่พอหลังๆเนี่ยมันเริ่มเติบโตไม่ได้เนี่ยราคาก็ไหลลู่ลงมาแรงเลยนะฮะ ก็ตั้งแต่วันที่ผมไป capture หน้าจอมาเนี่ยนะครับวันล่าสุดปิดมาเนี่ยโอ้โหวันนี้ลงเยอะเลยนะจากวันก่อนหน้าเนี่ยที่เราหยุดยาวไอ้ก่อนวันหยุดเนี่ยเราอยู่ที่ราคาประมาณ9บาท ตอนนี้ก็เหลือประมาณ7บาทกว่าๆนะครับเดี๋ยวไปดูราคากันนะฮะ มาดูตัว กำไรขั้นต้นว่าเป็นไงบ้างนะครับผมมีให้ดูไหมนี่เจอแล้วกำไรขั้นต้นก็ถือว่าพอโอเคยังรักษาไว้ได้นะ เหลืออย่างเดียวคือตรงค่าใช้จ่ายนี่แหละที่มันยังสูงอยู่ก็เลยทำให้ตัว net profit margin อ่ะมันน้อยลงนะครับ มาดูบทวิเคราะห์บ้างนะครับบทวิเคราะห์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาอาจจะนักวิเคราะห์เนี่ยเขาทำมาตั้งแต่ก่อนงบ Q4 ออกด้วยนะดังนั้นเนี่ยไอประมาณการปี 68 69 เนี่ยมันจะเป็นประมาณการที่เขาประมาณการจากข้อมูลในอดีตเดี๋ยวคราวนี้พองบออกเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราสักพักหนึ่งเรามาดูบทวิเคราะห์ใหม่เขาก็จะมีตัวคำนวณให้ใหม่ว่ากำไรต่อหุ้นเขามองเท่าไหร่นะครับ ทุกท่านลองตัดสินใจนะครับว่าปี 25 เมื่อเทียบกับปี 24 นะครับ คิดว่าเศรษฐกิจดีขึ้นไหมนะครับคืออย่าง global เนี่ยมันสะท้อนถึงกำลังซื้อต่างจังหวัดได้เลยนะครับอย่างตัวก่อนหน้านี้ผมเคยวิเคราะห์ตัว DCC ไว้นะครับแล้วก็ตัว OR ไว้ด้วยมันก็จะสะท้อนกำลังซื้อของผู้บริโภคในประเทศนะผม ช่วงนี้ผมจะพยายามรีวิวคนที่กำลังซื้อผู้บริโภคในประเทศก่อนเพราะผมอยากรู้ว่าเศรษฐกิจไทยมันพอไหวไหมนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจไทยถ้ามันพอไหวเนี่ย หุ้นไทยก็ยังพอน่าสนใจแต่เท่าที่ดูมา3ตัวนะครับก็ยังเหนื่อยอยู่นะฮะ ตัวบทวิเคราะห์เนี่ยเขามองว่าปีหน้าก็ถือปี68นี่แหละนะกำไร ก็คาดว่าประมาณ 0.56 ที่ทำได้จริงๆแล้วเนี่ยตอนปี67เนี่ยมัน 0.457 นะครับนะไม่งงเนาะ 0.457 ตอนนั้นเนี่ย 0.56 เนี่ยผมก็มองว่าอาจจะไม่ถึงดังนั้นเราดูมา3ตัวแล้วก็ไม่น่าจะถึงทั้ง3ตัวนะครับทุกท่านก็เดาอ่ะ 0.5 ไหวไหมหรือว่าเอาใกล้เคียงเดิมก็คือ 0.457 ก็ถ้าตีวงกลมก็คือ 0.46 อ่ะผมตีกลางๆแล้วกัน 0.5 คิดง่ายๆเราแบบคำนวณคร่าวๆก่อนก็ได้ ถ้าเรามองว่า EPS ที่จะทำได้ปี 68 คือ 0.5 นะครับก็คือ50 ตังค์ต่อหุ้น ซึ่งมันดีกว่าปี 67 ที่ทำได้ 45.7 สตางค์เอางี้ดีกว่าให้เข้าใจง่ายนะครับดังนั้นเวลาประกาศงบไตรมาส 1 2 3 ต่อจากนี้นะครับกำไรมันควรต้องโตจะทำให้ EPS ทั้งปี 68 มันดีกว่าปี 67 ได้นะเราก็ติดตามไปเรื่อยๆถ้าไม่โตก็รีไวซ์ลงแค่นั้นเองนะครับเราก็กลับมาใช้ประมาณการเดิมก็คือ 45 สตางค์ต่อปีก็ได้นะครับ ตอนนี้เราจะไป valuation แล้วก็ดูราคาว่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับสมมติผมตีกลางๆก่อน 0.5 นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาดู PE ที่ควรจะเป็นนะครับตอนนี้ PE ที่มันเคยสูงๆทุกท่านลืมไปได้เลยฮะมันไม่สามารถที่จะ maintain ได้ขนาดนั้นนะครับคือการที่ PE จะสูงได้เนี่ยขึ้นอยู่กับธุรกิจด้วยจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งจะดันราคาหุ้นคือ PE มันเกิดจากราคาเนาะสิ่งที่จะดันราคาหุ้นได้เนี่ยก็คือเรื่องสภาพคล่องในตลาดด้วยถ้าตลาดสภาพคล่องไม่ค่อยดีอย่างช่วงเนี้ยคือเทรดกันน้อยแล้วก็เม็ดเงินไม่ได้มีใหม่ คนก็มา redeem LTF กันเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยก็จะมีเงินไหลออกจากตลาดนะครับ และช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ เราสามารถที่จะไปลงทุนช่องทางอื่นได้เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นลงทุนสินทรัพย์ทางเลือกลงทุนเมืองนอกต่างๆทั้งผ่านทางตรงทางการลงทุนต่างๆนะดังนั้นเนี่ยเม็ดเงินไทยเนี่ยไม่ได้แบบ ต้องแคร์ตลาดไทยอีกต่อไปนะครับเราก็ต้อง valuation แบบเจียมเนื้อเจียมตัวลงนะสมัยก่อนเนี่ย คนมีเงิน ไปลงทุนเมืองนอกลำบากมากนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็อัดกันที่หุ้นไทยนี่แหละไอ้หุ้นแบบค้าปลีกต่างๆพวกนี้ก็ดัน P30 แต่ตอนนี้ผม เชื่อว่า P30 เนี่ยน่าจะไม่ได้เห็นอีกยาวนานนะครับอาจจะเป็น PE แบบภาวะปกติทุกท่านก็คิดเอาแล้วกันว่าค้าปลีกจะประมาณเท่าไหร่ ผมก็ว่าประมาณเนี่ยประมาณถ้าเอาแบบกลางๆง่ายๆ 16-20 ประมาณนี้ 15 16 20-20 ประมาณที่ท่านก็ลองคำนวณดูนะครับ EPS เมื่อสักครู่แล้วก็ลองคูณกับตัว PE ที่คาดว่าจะเป็นนะครับเราต้อง downgrade มานิดนึงนะเราก็ down ตามภาวะตลาดนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะเว้นแต่ว่าช่วงตลาดไทยเนี่ยกลับมาดีคนกลับมาใส่เงินในการลงทุนดังนั้นเนี่ยหุ้นโดยภาพรวมเนี่ยมันก็จะมี PE ที่แพงขึ้นได้นะครับหรือว่าหุ้น global กลับมาเติบโตนะครับ PE ก็จะกลับมาแพงขึ้นได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้น global ของเรานะครับก็ขออนุญาตเท้าความโฮมโปรหน่อยเดี๋ยวก็รอลุ้นว่างบโฮมโปรออกจะเป็นไงบ้างเนาะก็คิดว่าน่าจะ มีมุมมองที่แตกต่างกันนิดหน่อยเพราะว่าโฮมโปรเน้นปรับปรุงบ้านแล้วก็อยู่ในตัวเมืองมากกว่านะครับแต่คิดว่าน่าจะการวิเคราะห์คล้ายๆกันนะครับ ก็พอได้เห็นภาพนะของ global นะซึ่งเป็น ตัวที่ออกมานะครับแล้วก็เห็นกำลังซื้อต่างๆนะครับซึ่งก็ยังเหนื่อยอยู่นะก็เอาใจช่วยนะสำหรับธุรกิจไทยนะครับให้มันอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็เอาใจช่วยเศรษฐกิจไทยแล้วก็นักลงทุนไทยรวมถึงตัวผมเองก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอบคุณท่านที่ติดตามนะหากใครสนใจการเรียนอ่านงบการเงินเพิ่มเติมนะครับแบบละเอียดก็สามารถที่จะ แอดไลน์ตรงนี้ได้หรือจะเรียนฟรีก่อนก็ได้นะครับทักไลน์มานะครับมีทั้งสอนสดและออนไลน์นะครับเรียนสดแถมออนไลน์ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะก็ถ้าเกิดว่าฟังตรงนี้นะฝากคอมเมนต์หนึ่งว่าชอบให้คลิปยาวประมาณไหนอยากให้ผมแบบสมมติคลิปเนี่ยผมก็มีความตั้งใจว่าประมาณสัก 15-20 นาทีก็ประมาณนี้ก็จะมีการสอดแทรกนั่นนู่นนี่ หรืออยากเอาแค่แบบเนื้อๆเลยนะครับไม่เกิน10นาทีอันนี้ผมจะไม่ต้องแทรกเลยเยอะนะครับก็ลองคอมเมนต์ได้ว่าชอบแบบไหนนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะผมจะพยายามแบบเหมือนแบบ ลองรีวิวหุ้นเพื่อที่จะได้แบบทำความเข้าใจแบบลึกขึ้นด้วยนะถ้าเกิดทำอ่านเองเนี่ยมันก็พอโอเคประมาณนึงแต่ถ้าเกิดว่าเอามาอธิบายเนี่ยผมก็จะจำได้มากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็จะ พอมีข้อมูลติดหัวในการที่จะใช้ในการวิเคราะห์ด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าเผื่อเป็นประโยชน์ก็ขอบคุณมากๆนะครับหากมีอะไรเสริมก็ทุกท่านก็ช่วยกันได้เพราะว่าเราเป็นนักทุนเหมือนกันนะครับผมก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่ วิเศษไปมากกว่าทุกท่านนะก็สามารถหาข้อมูลได้ตามอินเทอร์เน็ตทุกท่านอยากมีอะไรเสริมก็ถือว่าได้นะครับถือว่าลองเสริมได้ลองคอมเมนต์ได้นะถือว่าเราเป็นเพื่อนนักลงทุนกันนะครับ อะไรที่ทุกท่านรู้ก็สามารถแชร์ให้ผมได้ขอบคุณทุกท่านเช่นเดียวกันนะครับหากอยากเป็นเพื่อนกันก็แอดไลน์มามีของฟรีแจกมากมายนะครับแล้วก็มีคอร์สเรียนด้วยนะครับสำหรับเรียนฟรีก็มีนะครับทุกท่านเรียนฟรีก่อนได้เลยนะครับก็สามารถอ่านงบการเงินได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ